วันนี้เราไม่ได้อัดสีอะไรนะ วันนี้เราก็จะใช้ชีวิตตามคุ้นเคยแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราจะเล่นน้ำนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำที่น้ำตกนะ ซึ่งเราจะไปเชียงใหม่นะ ไปเล่นน้ำตกอยู่ที่เชียงใหม่ เตรียมตัวออกเดินทางฉันจะไปแล้วนะพี่ สาม สอง หนึ่ง ไป เฮ้ย เราว่ามาที่นี่ได้อย่างไร ล้อเล่น งั้นเราไปเลย บึนบึนบึน เขาบอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงนะ จะถึงเชียงใหม่ ถึงเชียงใหม่แล้ว ว้าไปที่น้ำตกกัน สาม สอง หนึ่ง อ้าว ทำไมถึงว้าไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้วาร์ปเลย ขี่รถมาเลยอ่ะ เสียดายมาก ก็ต้องขี่รถมาหาน้ำตกนะ เราเช่ารถเขานะ วันละร้อยอ่ะ เดี๋ยวเราไปตรงโน้นเลยดีกว่า บึนบึนบึนไปเลย เดี๋ยวนี่มันสุดซอยแล้ว ก็ต้องเลี้ยวกลับนะ ต้องเลี้ยวกลับอีก อืม ขี่รถไป นี่ก็เดี๋ยวเราจะจอดนะ หู ลมโคตรเย็นเลยนะทุกคน บรรยากาศเย็นมากเลย อืม ใกล้ถึงหรือยังวันนี้ งั้นเราว่าไปเลยดีกว่า ถึงแล้วนะคะทุกคน เราไม่ได้มาเล่นน้ำนะ เรามาเกาะ นี่บึนบึนไปเลย แล้วก็จะไปที่เกาะนะทุกคน แล้วก็ตรงไปที่เกาะเลย เกาะอะไรก็ไม่รู้นะ แต่เรามาเลย โอเคถึงแล้ว ทุกคนเรามาเที่ยวเกาะเสร็จแล้ว งั้นเราไปวาร์ปบ้านกัน หนึ่ง สอง สาม มาแล้ว หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ อึ๊บ อ่า เปิดอันนี้ก็แล้วกันตู้เซฟ ซึ่งเราไม่ได้ไปเล่นน้ำอยู่ที่นั่นนะ อุ๊ย มีคนมาแต่เราก็จะแบนแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นคนหลอกลวง มันเป็นคนหลอกลวงนะ แต่ดูนะ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ยอม เราก็จะแบนเลย ก็แบนมันเลยสิคะ อีเนี่ยเราก็แบนค่ะ บ้านไปสร้างเองค่ะ ขอโทษ ขอโทษนะคะที่พูดคำไม่สุภาพ แต่ว่ามันต้องแบนจริงๆอ่ะ มันชอบมากวนตลอด ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ย เดี๋ยวนะ ในบ้านยังปกติ เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำนะ เล่นน้ำอยู่ อยู่ที่คลองบ้านตัวเองเลย เดี๋ยวเราไปวาบ เดี๋ยวเราวาบไปใส่เสื้อผ้าก่อนนะชีพเสร็จแล้วท่าดามเราพร้อมแล้วนะหนึ่งสองอืม ในน้ำโคตรมืดเลย เล่นน้ำโคตรสนุกประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะว่ายตั้งแต่นี่ไปถึงนู่นเลยนะ ก็มีไพศาลเยอะมาก เออ แล้วก็เล่นแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไม่สบายนะ เดี๋ยวเราขอไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย